กรณีฐานทัพเรือเรียมที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งมีข้อสังเกตว่ากำลังแสดงให้เห็นถึงบทบาทที่มากขึ้นของจีนและสายสัมพันธ์กับจีนและกัมพูชานะคะ ขณะที่อาคารสำนักงานบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับกองทัพสหรัฐได้ถูกรื้อถอนทำลาย กำลังหมายถึงมิติในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกัมพูชาและสหรัฐอย่างไร ช่วงนี้เราเชิญคุณทรงฤทธิ์ โพนเงิน ผู้เชี่ยวชาญลุ่มแม่น้ำโขงมาประเมินสถานการณ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับขอบคุณคุณทรงฤทธิ์ครับที่ที่มาร่วมรายการนะครับคือทำไปทำมาไอ้ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งของการมาเยือนอาเซียนของ
ครับ
คุณเวนดี้เชอร์แมนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยก็คือการแสดงความกังวลต่อการที่เขมรจะให้จีนมาใช้ฐานทัพเรือเรียมที่เสียนุวิลนะครับแล้วก็เข้าใจนะครับว่าตอนนี้จีนทำอะไรเนี่ยอเมริกาก็สะดุ้งไปทุกทุกเรื่องนะครับแต่ว่าคุณทรงฤทธิ์ครับอะไรทำให้การที่จีนจะมาใช้ฐานทัพเรือเรียมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้อเมริกากังวลได้มากขนาดนี้
ยุทธศาสตร์ของอเมริกาคือทะเลจีนใต้
อืม
เพราะฉะนั้นจุดยืนของอเมริกาอยู่ตลอดเวลาก็คือ การสกัดกั้นไม่ให้จีนขยายอิทธิพลในเขตทะเลจีนใต้
อืมอืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรานับเนื่องแล้วเนี่ยก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้ว อเมริกาเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็มีการให้เงินช่วยเหลือกองทัพเรือของกัมพูชา นะฮะแล้วก็สร้าง อาคารสองแห่ง ที่ฐานทัพเรียมจริงๆถ้าออกเสียงแบบไทยก็คือรามนั่นแหละ นะครับเพราะว่าภาษาเขมรเนี่ยเวลาเขาอ่านว่ารามก็จะออกเสียงว่าเรียม
อืม
นะฮะก็คือพระรามเนี่ยนะฮะก็คือ มีการสร้างแล้วก็มีการซ้อมรบทางทะเลเป็นประจำระหว่างกัมพูชาและก็สหรัฐตั้งแต่ปี สองพันสิบ มาแล้ว
ครับ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนมันมาอยู่ตรงที่ว่าเมื่อปี สองพันสิบสอง เนี่ย กัมพูชาเป็นประธานของอาเซียน นะครับประธานเวียนของอาเซียนแล้วก็จัด summit สองครั้ง ในห้วงเวลานั้นเนี่ยสิ่งที่จีนผลักดันในอาเซียนก็คือว่าประเด็นว่าด้วยทะเลจีนใต้ นะครับแล้วสิ่งที่จีนผลักดันก็คือว่าไม่อยากเจรจากับอาเซียนทั้งกลุ่ม ในปัญหานี้ นะครับเพราะว่าจุดยืนของจีนก็คือว่าจะต้องเจรจาแบบทวิภาคีเท่านั้น ในในอาเซียนเองก็มีแค่สี่ประเทศนะคะไม่ไม่ทั้งหมดที่ขัดแย้งในทะเลจีนใต้ก็มี
อืม
ฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลเซียแล้วก็บรูไนเป็นเล็กนิดเดียวนะครับก็สี่ประเทศเท่านั้นก็โดยจีนก็อาศัยจุดนี้นะครับก็คือว่าในวาระทุกวาระของอาเซียนเนี่ยมันต้องมี consensus ถ้าไม่ consensus เนี่ยวาระนั้นมันก็จะไม่เข้าสู่วาระของการประชุมของอาเซียน summit
ครับ
นะครับจีนก็ใช้ประโยชน์จากฮุนเซนในตอนนั้น ก็คือว่าอย่าอย่าเสนอวาระนี้เข้าไปในที่ประชุมอาเซียน
อืมอืม
summit จำได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
มันเรื่องอากิโนที่สามปัดก้นกลับบ้านเลยนะ
อืม
ปี สองพันสิบสอง ไม่มีแถลงการร่วม
ใช่ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกของอาเซียน summit นั่นแหละก็คือจุดยืนนะฮะจุดยืนที่ฮุนเซนได้แสดงออกมาแล้วจริงๆก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ
อืม อืม
ประเด็นที่ไม่ซับซ้อนก็เนื่องจากว่า สำหรับฮุนเซนแล้วเนี่ยความมั่นคงของประเทศก็คือความมั่นคงและเสถียรภาพทางการเมืองของตัวเขาเอง แล้วก็พรรคพวกครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์เนี่ยก็คือว่ามหาอำนาจไหนก็แล้วแต่ที่ให้ประโยชน์
ครับ
กับอำนาจของฮุนเซนฮุนเซนก็ตอบสนองได้ทั้งนั้น นะครับนั่นแหละฮะคือจุดยืนแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงรื้อ
อืมอืม
รื้ออาคารทั้งสองเพราะว่าจีนเนี่ยให้มากกว่านั้น
อืม
นะฮะแล้วก็ถ้าเราจะนับเรื่องไปมากกว่านั้นก็คือว่าจุดที่มันทำให้ฮุนเซนไม่มั่นใจในด้านของตะวันตก เพราะว่าตอนห่วงที่เขายึดอำนาจเนี่ย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จำได้ใช่ไหมตอนที่แย่งอำนาจกับเจ้าลนฤทธิ์
ครับ
ตอนนั้นเป็นนายกคู่กัน แล้วก็ก็เลยทำให้กรณีที่ยึดอำนาจในเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยกัมพูชาไม่ได้เข้ามาในอาเซียน summit ที่มาเลเซีย
อืมอืม
นะฮะก็ตกไปก็กลายเป็นว่าตกตกลงไปตรงจุดนั้นนะฮะจีนเป็นคนที่เสนอยอมรับรัฐบาลฮุนเซนเป็นประเทศแรก แล้วก็ให้เฮลิคอปเตอร์เป็นรางวัล นะครับรวมไปถึงต่อมาก็จะเป็นเรือตรวจการทางน้ำนะฮะแล้วก็รถถัง นะฮะแล้วรถบรรทุกทางทหารรวมไปถึงปืน ปืนใหญ่นะฮะปืนใหญ่ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อะไรที่มายิงตามชายแดนไทยนี่แหละก็ล้วนแล้วแต่จีนให้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะฮะมันไม่มีอะไรซับซ้อนไปมากกว่าว่าใครให้ประโยชน์กับฮุนเซน
อืมอืม ครับ
ฮุนเซนก็ตอบสนองกับ
อืม
มหาอำนาจประเทศนี้
ซึ่ง ครับถึงแม้เป็นอย่างเป็นทางการในฮุนเซนยืนยันว่าพยายามรักษาสมดุลของความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจนะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยถ้าฟังจากที่ที่คุณสมฤทธิ์บอกเนี่ยมันก็ชัดเจนว่า เขมรเนี่ยก็หันหน้าก็หาจีนเต็มที่เลยนะ
ไม่ได้หันหน้านะจูบปากเลย
จบปากเลย
จูบปากกันมานานแล้วนะฮะก็คือจริงๆเนี่ยในข้อตกลงทางทหารมีมาตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพอย่างรอบด้าน นะครับแล้วก็จีนเนี่ยก็ส่ง ส่งผู้ชำนาญการทางทหารทั้งบกเรืออากาศนะฮะรวมไปถึงการปราบจลาจล มาช่วยกัมพูชาทุกด้านนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจุดอันนึงซึ่งมันเปลี่ยนที่ชัดเจนมากก็คือว่าอย่าลืมนะฮะว่าลูกชายของฮุนเซนคนโตเนี่ย คุณมาเนตเนี่ยนะเป็น กำลังกำลังจะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วเนี่ยนะฮะเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็เป็นผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์พ่อของตัวเองนะเขาเรียกว่ากองกำลังพิเศษพิทักษ์ ฮุนเซนนายกรัฐมนตรีนะฮะก็คนนี้เนี่ยจบเวสต์พอยต์นะครับจบเวสต์พอยต์แล้วก็เป็นกัมพูชาคนแรกที่จบแล้วก็ได้ทุนไปอันนั้นก็คือว่าเป็นการยื่นไมตรีของอเมริกานะครับแต่หลังจากที่เขาจบมาเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องปัญหาเรื่องเรื่องก่อการล้มก่อการร้ายเห็นไหมฮะก็มีการแปลงร่างกองพลที่เจ็ดสิบ
อืม
นะกองพลน้อยที่เจ็ดสิบเนี่ยเป็นกองกำลังรักษาแล้วก็ป้องกันการก่อการร้ายโดยทุนของอเมริกา แต่ประเด็นมันมาอยู่ที่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นแหละก็คือว่าประเด็นที่ว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตย เมื่อมีการยึดอำนาจนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องของความมั่นคงเรื่องของกองทัพเรื่องอะไรเนี่ยมาเกี่ยวกับอำนาจทางการเมืองของฮุนเซนทั้งสิ้น
อืม ครับ อืม
นะครับก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฮุนเซนเนี่ยต้องเลือกคนที่ไม่เป็นอันตรายต่ออำนาจของตัวเอง นั่นก็คือจีน
ครับ
ค่ะคุณทรงฤทธิ์คะแต่ว่าการออกมาแสดงออกของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเวนดี้เชอร์แมนในครั้งนี้ก็แสดงว่าสหรัฐเป็นห่วงจุดยืนของกัมพูชาที่ดูแล้วเอ็นเอียงไปทางจีนมากคิดว่าสหรัฐจะยิ่งเดินหน้าเพื่อที่จะกดดันกัมพูชามากขึ้นไหมคะแล้วคิดว่าฮุนเซนเตรียมที่จะรับมืออย่างไรคะ
จะเอาอะไรไปกดดันนะฮะ ขนาดสำนักข่าวโดนไล่ก็ยังยังป้องกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
อาร์เอฟเอ วี โอ เอ ถูกไล่นะฮะถูกจับถูกอะไรเนี่ยก็มีแต่ข้อเรียกร้องทั้งนั้นประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าผลประโยชน์ ผลประโยชน์ของอเมริกาที่อยู่ในกัมพูชาแทบไม่มี
อืมอืม
นะครับ การลงทุนเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่อเมริกาดีลกับกัมพูชาในยุคของสงครามเย็นเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ นะฮะการสร้างสมดุลการแข่ง ในเรื่องลัทธินะฮะแต่เรื่องผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยแทบไม่มีเลย นะครับจนกระทั่งมาสหประชาชาติเนี่ยก็ที่เข้าไปจัดการเลือกตั้งก็เป็นบทบาทของอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งไทยกับอินโดนีเซีย นะครับแล้วก็ดึงสหประชาชาติเข้าไปอเมริกาก็ไม่ได้หนุนอะไรมากมายนักนะครับก็มาหนุนก็คือในในห่วงที่มีการเลือกตั้งนี่แหละนะครับเลือกตั้งเสร็จปุ๊บก็มีคนกัมพูชาเชื้อ คนอเมริกันเชื้อสายกัมพูชาเยอะแยะนะฮะกลับไปเล่นการเมืองเป็นนักการเมืองก็ก็ไปอยู่ในในกระแสหลักของพรรคฟุนซินเปกตรงนั้นแต่ทีนี้พรรคฟุนซินเปกทุกวันนี้แทบจะไม่เหลืออะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นสายสัมพันธ์ในเรื่องของการเมืองเรื่องอะไรเนี่ยมันมันแทบขาดสะบั้นไปแล้วนะครับแล้วยิ่งมาถึงปี
อืม
สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สองพันสิบเจ็ด ที่มีการยุบพรรคฝ่ายค้าน พรรคกอบกู้ชาติเนี่ยนะฮะสงเคราะห์เจียดเนี่ยนะครับคณะป้าสงเคราะห์เจียดเนี่ยของสำรังสีแล้วก็กึมสุขาเนี่ย นะฮะก็เลยยิ่งทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะฮะก็คืออเมริกากับกัมพูชาเนี่ยด้อยค่าลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เกมการเมืองหรือเกมกดดันเนี่ยก็เลยไปอยู่ที่เอาการเมืองไปโยงกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้วกลุ่มที่มีอิทธิพลพอจะมีอิทธิพลอยู่บ้างก็คือสหภาพยุโรป ใช่ไหมฮะเพราะว่าสหภาพยุโรปเนี่ยให้สิทธิพิเศษทางการค้า
อืม
everything but arm นะครับกับกัมพูชาแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยพอเลือกตั้ง
อืม
สองพั สิบแปด นะฮะไม่มีพรรคฝ่ายค้านฮุนเซนกวาดมาเรียบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่นั่งนะก็คือผูกขาดโดยพรรคเดียว มันก็เลยเป็นผลพวงทำให้ everything but arm นี่ตัดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืมอืม
นะครับแต่ถามว่าฮุนเซนเดือดร้อนไหมฮุนเซนไม่เดือดร้อนฮะแต่กรรมกรโรงงานเดือดร้อนแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าทำไมฮุนเซนอยู่ได้ประเด็นที่ฮุนเซนอยู่ได้ก็คือว่าโดยเฉลี่ยนะครับความช่วยเหลือจากต่างประเทศที่ฮุนเซนต้องการจากต่างประเทศเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
ซึ่งตัวเงินตัวนี้เนี่ยจีนให้เกิน
อืมอืมอืม
<laughs> จีนให้เกินนะครับพอจีนให้เกินเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องแคร์ละไม่ต้องแคร์นะครับว่าจะต้องพึ่งยุโรปต้องพึ่งสหรัฐต้องพึ่งอะไรนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือว่าความเจริญซึ่งในทางเศรษฐกิจที่ฮุนเซนสามารถเอามาอ้างได้ว่าเป็นผลงานของตัวเองเนี่ยก็คือการลงทุนของจีนนะครับทุกวันนี้ทะลุ
อ่าอ่า ครับ
สองหมื่น สองหมื่นแปดพัน ล้าน
อืมอืม
นะครับและเป็นอันดับหนึ่งนะฮะแล้วมันก็โยงไปถึงหลายเรื่องนะฮะทั้งพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษพัฒนาท่าเรือพัฒนาการท่องเที่ยวเห็นไหมฮะอย่างอย่างที่สีหนุวิล
ครับ
สีหนุวิลเนี่ยเป็นของจีนหมดแล้วนะครับแล้วก็เกาะกงเกาะกงซึ่งเคยมีดีลกับอดีตนายกไทยเนี่ยก็เป็นของจีนแล้ว
อืมอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
มันก็เป็นท่าเรือเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นในทางการทูตเนี่ยเวลาเขาพูดถึงความสัมพันธ์เรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นภาษาดอกไม้อยู่แล้ว
อืมอืม
<laughs> นะฮะแต่เวลาเราดูความเป็นจริงเนี่ยเราต้องดูว่าใครให้ผลประโยชน์ตอบแทนมากกว่า
ครับ อืม
แล้วก็ฮุนเซนอยู่ได้ด้วยอะไร
ครับ
นะครับก็เลยไม่มีอะไรซับซ้อนฮะแล้วก็
อืมอืม
ถ้าถ้าอเมริกาจะกดดันนะครับพอที่จะกดดันได้เนี่ยมันก็ต้องเข้ามาในอาเซียนทั้งกลุ่ม
ครับ
นะครับในฐานะที่ว่าอเมริกาหนึ่งแหละก็ยังเป็นเป็นมิตรของหลายๆประเทศอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะฮะฟิลิปปินส์ก็พอถ้าดูเตเต้อยู่ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าแกบู๊เหลือเกินนะครับหรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียทุกวันนี้อินโดนีเซียเนี่ยก็ยังต้องไปพึ่งจีนนะฮะรถไฟความเร็วสูง
อืม ครับ อืมอืม
หรือแม้กระทั่งการย้ายเมืองหลวงทุกวันนี้จีนก็เข้าไปแล้วนะฮะนั่นแหละฮะผลประโยชน์เนี่ยมันทำให้โลกนี้มันเปลี่ยนนะครับแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งดูจาก
ครับ อืม
กรณีปัญหาพม่าที่ฮะ เอาเอาไปเอามาเนี่ยอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ตัวหลักนะฮะเพราะว่าอเมริกาไม่มีประโยชน์อะไรมากมาย
อืมใช่ใช่ ครับ
ก็ดึงไปทางยุโรปทางเอเชียแล้วก็อาเซียนด้วยกันเพราะว่าอะไรฮะเอาเข้าจริงๆผลประโยชน์มากที่สุดมันก็อยู่ในเอเชียนี่แหละแล้วทีนี้
อืม ครับ อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนเนี่ยมันก็งอกงามมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้านะฮะตรงนี้แหละมันก็เลยต้องมีการชั่งตวงวัดแล้วก็
อืม ครับ
มีการคำนวณว่ามันจะส่งผลอะไรมากมายหรือเปล่านะครับส่วนกัมพูชาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะฮะว่าตราบใดที่ฮุนเซน เขายังอยู่นะฮะเขาก็ต้องเลือก อำนาจและอิทธิพลที่ทำให้เขาปลอดภัย และมีเสถียรภาพในทางการเมือง
อืม ครับครับ
นะครับส่วนภาษาทางการทูตจะแถลงยังไงนะก็เป็นอีกแบบ
อืม ครับ
นะฮะที่สำคัญก็คือว่าความเป็นฉันทามติของอาเซียนนี่แหละมันคือจุดที่บอบบาง
ครับ อืมอืม
นะครับก็คือว่าถ้ามีใครค้านในในสิบประเทศเนี่ยมันก็เดินไปไม่ได้
ครับคือมันฟังดูดีแต่ว่ามันกลายเป็นจุดอ่อนคุณ
นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นจะ จีนใต้ให้อะไร มันก็ไปไม่ได้อยู่ดีนะครับ
ครับ ครับครับคุณคุณทรงฤทธิ์ครับถ้าถ้าดูจากอิทธิพลของจีนที่มีต่อกัมพูชาทางเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนการค้าขาย แล้วก็ดูท่าทีล่าสุดของฮุนเซนที่แสดงออกกับเวนดี้เชอร์แมนนะครับรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของอเมริกาเนี่ย คุณทรงฤทธิ์คิดว่า คุณเซนจะไปถึงจุดที่จะยอมให้จีนเนี่ยมาใช้ฐานทัพเรือเรียมแห่งนี้เหมือนที่อเมริกากลัวไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่ามีข้อตกลงถึงขั้นที่จะให้หน่วยทหารจากกองทัพปลดแอกประชาชนของจีนมาประจำการที่นี่ด้วยซ้ำไป ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะอาเซียนก็คงกลับกระอ่วนใจพอสมควรนะ
จีนสร้างให้อยู่แล้วนี่ฮะ
ครับ
เทคโนโลยีของจีนทุกสิ่งทุกอย่างของจีนเงินก็ของจีนนะฮะผู้ชำนาญการทุกสิ่งทุกอย่างของจีนหมดนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้เนี่ยมันก็มีทั้งสองอย่างนะฮะเมื่อซ้อมรบมันก็ใช้อย่างเป็นทางการได้
อืม
นะฮะ
อืม
หรือใช้ไม่เป็นทางการก็คือแอบแอบใช้อะไรอย่างนี้นะฮะมันไม่มีใครมาตรวจอยู่แล้วนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่ามันก็เป็นอธิปไตยของใครของมัน นะครับประเด็นแต่ผมเชื่อว่าประเด็นนี้มันมันไม่คุกคามอาเซียนนะครับมันไม่ได้คุกคามอาเซียนเพราะว่าโจทย์ที่มันใหญ่กว่าเรื่องกัมพูชาในสายตาของจีนเนี่ยไม่ไม่ใช่กัมพูชานะครับมันคืออาเซียนทั้งกลุ่มนะครับแล้วถ้าอาเซียนทั้งกลุ่มเป็นมิตรกับจีนเนี่ยมันก็คืออิทธิพลของจีนอันนี้ต่างหากที่อเมริกากลัวนะครับเพราะฉะนั้นอเมริกาก็พยายามที่จะแซะนะฮะพยายามที่จะหาพันธมิตรที่ตัวเองไว้เนื้อเชื่อใจเหมือนกับที่จีนมีกัมพูชา
อืมอืม อืม อืม
นะครับ
อืมอืม
แล้วสหรัฐมีใครนะฮะตอนนี้กับไทยก็ทะเลาะกันอยู่เรื่องทางสถีอย่างนี้นะฮะ
ครับ
กับพม่าก็ออกประท้วงกันทุกวันอะไรอย่างนี้นะฮะข่าวอะไรอย่างนี้นะคือมันสารพัดนะครับ
อ่า ครับ อืม
มันก็เลยหรือแม้กระทั่งเวียดนามนะฮะเวียดนามเนี่ยซึ่งเคย เคยเป็น ในในห้วงของเวียนเตินสูงนะฮะที่เป็นนายกเนี่ยเราจะเห็น เวียดนามเนี่ยบู๊กับจีนมากเรื่องทะเลจีนใต้
ใช่ใช่
นั่นก็เป็นเพราะว่าเวียนเตินสูงเนี่ยเขานิยมตะวันตกมากนะฮะแต่ทุกวันนี้เหวียนฝูจองเนี่ยเขามีความสัมพันธ์พิเศษกับจีนมากเขานิยมทางตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายข้ามประเทศระหว่างประเทศของเวียดนามก็เปลี่ยนไป
อืมอืม
แน่นอนว่าเวียดนามก็ไม่ยอมที่จะบู๊
อืม
ใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งฟิลิปปินส์เนี่ยนะตอนเบเนโยที่สามอควิโนที่สามเนี่ยก็บู๊นะครับแต่พอมาถึงดูเตดูเตเต้เขาบอกว่าฉันเจรจา
ใช่
เห็นไหมฮะมันก็มีข้อตกลงสำรวจแก๊สและน้ำมันร่วมกับจีนแล้วเรียบร้อยอะไรพวกนี้นะฮะไอ้พวกนี้นะฮะมันจะเป็นเงื่อนไข
อืม
สิ่งที่อเมริกาต้องทำมากกว่านั้นก็คือว่า คุณต้องเอาอะไรที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังมากกว่านั้น
อืมอืม
มาให้ อาเซียน นะครับไม่ใช่แค่แถลงการร่วมไม่ใช่แค่การแสดงท่าทีร่วมไม่ใช่เพื่อทำให้คนนั้นทะเลาะกับคนนั้นอะไรเงี้ยนะฮะขัดแย้งเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะเราเราต้องมองว่าอเมริกาเนี่ยเรียนรู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่า ในขณะที่จีนเนี่ยเขาไม่ได้สร้างเงื่อนไขนะฮะว่าคุณต้องประชาธิปไตยคุณต้องเลือกตั้งคุณต้องอะไร ขอให้ตรงกับยุทธศาสตร์ของจีน One Belt One Road หรือ Belt and Road Initiative จีนได้หมดเลยนะฮะสดชื่นทุกเรื่องนะครับแล้วก็เขาก็ดูฮะว่าใครเนี่ยตอบสนองอะไรเขาได้เขาเห็นจุดอ่อนอาเซียนยังไงเอาคุณ consensus เหรอไม่อยากเจรจาเรื่องทะเลจีนใต้กับอาเซียนทั้งกลุ่มก็ให้ฮุนเซนขานก็แค่นั้นก็จบใช่ไหมฮะนั่นแหละฮะคือสิ่งที่จีนใช้แต่แน่นอนเขาไม่อยากเผชิญหน้ากับอาเซียนทั้งกลุ่มเขาจึงไม่อยากเจรจากับอาเซียนในเรื่องทะเลจีนใต้ทั้งกลุ่ม นะฮะมันก็เลยออกมาเห็นไหมฮะมันก็เป็น Code of Conduct ที่กำลังเจรจากันอยู่
อ่า
อย่างนี้ประเมินหมายความว่าบรรยากาศในการประชุมที่ประชุมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าที่กัมพูชาจะเป็นประธานเนี่ยก็จะได้เห็นโทนของอาเซียนที่จะไปเข้าข้างจุดยืนสนับสนุนจีนมากขึ้นไหมคะเพราะว่ากัมพูชาก็จะคุมเกมได้ในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนนะคะ
ก็คือประเด็นอะไรที่กระทบฮุนเซนและพันธมิตรของฮุนเซนมันก็จะไม่เดิน นะฮะเอาแค่นั้นแต่ทีนี้ถ้าทะเลจีนใต้ถ้ามันออกมาในแง่ที่ว่าจีนโอเคแล้วนะครับว่าเอา Code of Conduct มันออกมาแล้วนะครับเห็นพ้องร่วมกันแล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่ฮุนเซนจะต้องคัดค้านอะไร จริงไหมครับก็ก็ตรงนั้นก็ต้องดูแต่ทีนี้ก็ต้องดูบทบาทของอเมริกาอีกแหละว่าอเมริกาเนี่ยจะวางบทบาทเรื่องทะเลจีนใต้อย่างไรนะครับแล้วจะเอาฐานมาตั้งที่ไหนฟิลิปปินส์เขาก็ไม่ให้ตั้งแล้วนะครับนั่นแหละฮะประเด็นก็คือว่าหาที่ลงยังไม่ได้นะครับพอหาที่ลงไม่ได้เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาแล้วก็ไปตีกันคนอื่นนะครับในขณะที่จริงๆเนี่ยในกัมพูชาฐานทัพของจีนเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสร้างใหญ่โตมโหฬารมันอยู่ในสแปรดลีย์พาเลเซลนู่น
อืมอืม
นะครับส่วนกองเรืออะไรของเขาเนี่ยเห็นไหมฮะเกาะเทียมเกาะอะไรเนี่ยพวกเขาก็ทำกันไว้เยอะแล้วนะครับประเด็นมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็สิ่งที่เราต้องมองต่อไปก็คือว่า มันไม่มีอะไรแน่นอนในอาเซียน <laughs> แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเมื่ออาเซียนไม่มีเอกภาพนะครับมันก็มองยากเหมือนกันว่าจนไปถึงวันที่กัมพูชาจะเป็นประธานเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นไหม
อืม
<laughs> แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณเซนจะอยู่หรือเปล่า
<laughs> ไอ้คุณทรง
ไม่ได้แช่งนะฮะ
นะครับ
ว่าโลกมันไม่แน่นอน
แต่คุณ นะครับคุณทรงฤทธิ์คำพูดของฮุนเซนเนี่ยบางทีมันก็สื่ออะไรชัดเจนนะครับอย่างล่าสุดเนี่ย ก็มีคนถามถึงเรื่องว่าทำไมไปพึ่งจีนในเรื่องวัคซีนเยอะเหลือเกินฮุนเซนตอบว่าถ้าผมไม่พึ่งจีนผมจะพึ่งใครเนี่ย
ก็ใช่ไงฮะ
ใช่ไหม
ก็ก็อเมริกาให้เขาไหมนะ
อ่า
เห็นไหมฮะยุโรปยุโรปให้ใครไหมฮะ
อืม
มีแต่ห้ามส่งออกใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่จีนเนี่ยเขาเขาให้หมดนะฮะซิโนฟาร์มเนี่ยเขาแจกเลยนะฮะ
อ่า
ลาวลาวเนี่ยได้ลาวเนี่ยได้จะสองล้านโดสแล้ว
อืมอืม
นะ นะซิโนฟาร์มล้วนๆนะครับกัมพูชาก็ให้นะเพียงแต่ว่าอย่างเวียดนามเนี่ยยังไม่ได้เฉยๆนะครับเพราะว่ายังมีทางการทูตกันอยู่แต่ก็ยังเจรจากับซิโนแวคใช่ไหมฮะ
ครับ อืมอืม อืมอืม
อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นการทูตของจีนทุกวันนี้เนี่ยเขาเขาเข้าได้เข้าได้ทุกอย่าง นะฮะถ้าถ้าเปรียบเทียบคือเป็นการทูตที่ไม่มีเงื่อนไข
อ่า
บังคับก่อน นะครับแต่ของอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าการทูตที่มีเงื่อนไขบังคับก่อนว่าคุณอยากได้หนึ่งคุณต้องเอาสองมาให้ฉันก่อน
อืมอืม
อะไรประมาณนี้นะฮะมันมันก็เลยทำให้คนที่จะร่วมมือด้วยเนี่ยจะร่วมมือด้วยดีไหมจะทำด้วยดีไหมนะฮะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องให้ฉันก่อน นะครับส่วนจีนเนี่ยอย่าลืมนะจีนให้ก่อน
ครับ อืม <chuckles>
แล้วฉันให้ได้ทีหลัง
สำหรับกัมพูชาที่พึ่งพิงกับจีนมากเกินไป คุณทรงฤทธิ์เห็นความเสี่ยงไหมคะ
มันเป็นผลประโยชน์ต่างพึ่งพานะ คือฮุนเซนก็ยังอยู่ในอำนาจ จีนไม่ได้เขี่ย นะครับฐานอำนาจเขายังแน่นปึก
อืม
นะครับแล้วตะวันตกจะมากดดันจีนก็หนุนให้เขาอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นตราบใดที่เขาอยู่ใน safe zone ของเขานะฮะแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศไม่สามารถที่จะคุกคามเขาได้ อาเซียนก็ไม่มีประเทศไหนเอาเข้าจริงๆก็ไม่มีประเทศไหนที่ชอบธรรม
อืมอืม
ที่จะไปวิจารณ์ซึ่งกันและกันว่าเออมันไม่ใช่มันไม่ประชาธิปไตยนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ยิ่งทำให้เขาอยู่อย่างสบายเฉิบเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเอาอธิปไตยของใครของมันนะไม่แทรกแซงกันก็อยู่อย่างนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นฉันก็จะอยู่อย่างนี้นะฮะสภาที่มีพรรคเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฉันก็อยู่นะครับก็ปีสองพันยี่สิบสามนู่นนะฮะถึงจะเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ยี่สิบสองเนี่ยจะมีเลือกตั้งท้องถิ่นก่อน
ครับ
นะครับอันนั้นเนี่ยก็ต้องวัดกันอีกทีหนึ่งนั่นก็คือปีหน้าซึ่งก็จะอยู่ในช่วงที่กัมพูชาเป็นประธาน
อืม อืมครับ
ของอาเซียนพอดีนะฮะเราเราก็ต้องดูตรงนั้นแต่ที่สำคัญนะฮะตอนนี้ฮุนเซนอยู่ใน safe zone นะครับโดยมีจีนเป็นผู้เกื้อหนุนเรื่อง
อืม
นะครับแล้วตราบใดที่ฮุนเซนไม่เป็นพิษเป็นภัยกับจีนจีนก็เกื้อหนุนนะฮะก็ต่างตอบแทนกันพึ่งกันไปพึ่งกันมาอย่างนี้นะ
อืม ครับลึกๆแล้วคนกัมพูชาเนี่ยทั่วไปเนี่ยมีความรู้สึกไงกับกับประเด็นนี้ครับเรื่องการที่จีนเข้ามามีอิทธิพลมากก็เข้าใจนะครับว่ามีความรู้สึกไม่ชอบไม่เห็นด้วยก็ทำอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมครับทางด้านการเมืองแต่จริงๆแล้วคนกัมพูชาเขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่ฮุนเซนทำอยู่นี่มันมันไม่ถูกต้องไหม <chuckles>
ก็ ก็ฮุนเซนฮุนเซนฮุนเซนไล่ที่ชาวบ้านห้าแสนกว่าครอบครัว
อืม
ห้าแสนกว่าครอบครัวที่ถูกเวนคืนที่ดินแล้วก็ที่ดินส่วนใหญ่เวนคืนไปเนี่ยก็ไปเขตสัมปทานของจีน แล้วก็ทุนต่างชาติล้วนๆนะฮะซึ่งกลุ่มนี้แหละซึ่งซึ่งไม่พอใจอยู่แล้วนะครับนั่นคือกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองคือแรงงาน
อ่า ครับ ครับ อืม อืม
นะครับกลุ่มแรงงานเนี่ยคือถูกกดค่าแรง นะครับถูกกดค่าแรงเพราะว่าอะไรที่ฮุนเซนต้องกดค่าแรงก็เพราะว่าต้องการดึงทุนต่างประเทศมันเป็นเงื่อนไขที่จะดึงการลงทุนเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะเวลากรรมกรจะรวมตัวประท้วงเนี่ยปราบเลย
อืม ใช่ใช่
เวลาปราบเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาปราบนะฮะอุปกรณ์ที่ปราบก็จีนนั่นแหละฮะให้มานะฮะวิธีการปราบก็แบบจีนนั่นแหละฮะฝึกมานะครับ
อืมอืมอืม
นั่นแหละฮะมันมันมันก็เลยทำให้ฮุนเซนเนี่ยที่ผมย้ำนักย้ำหนาก็คือว่าเขาเข้าอยู่ใน safe zone แล้วก็ตราบใดที่นานาชาติยังมีผลประโยชน์กับกัมพูชาน้อยนะฮะจริงๆเนี่ยประเทศที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจกับกัมพูชามากที่สุดคือไทยนะ การค้า
ครับ
นะครับไทยเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของกัมพูชา นะครับในฐานะผู้ส่งออกนะครับแต่เราไม่ได้ซื้อสินค้าจากกัมพูชามากที่สุดนะฮะ
อืม
ยุโรปซื้อสินค้าจากกัมพูชามากที่สุดเพราะนั้นมันก็สวนกันไปสวนกันมาอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยก็ต้องมองต่อไปนะครับว่า
อืม
ประเด็นปัญหาก็คือว่าในเมื่อว่าฮุนเซนเนี่ยต้องการอยู่ในอำนาจแล้วเขาไม่เดือดร้อนอะไรเพราะว่าเขาก็กดดันคนอื่นมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะเพื่อตัวเองนะฮะแรงงานต่อไปนี้สิ่งที่เราต้องมองก็คือว่าเขาจะทะลักมาไทยเนี่ย
ครับ
ฮะช่องทางธรรมชาติที่วันนี้ต้องเฝ้าทุกทีนะฮะ
อืม <chuckles>
นั่นแหละฮะคือประเด็นที่มันจะจะเป็นประเด็นที่มากขึ้นกว่านั้นแน่นอนนะฮะว่าคนกัมพูชาส่วนใหญ่ ถามว่าชอบฮุนเซนไหมเอ่อก็ถ้าบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่นั่งเนี่ยมันรับประกันว่าเขาเขาชนะทั้งหมดอ่ะก็แสดงว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังชอบเขาอยู่ใช่ไหมฮะเว้นแต่ว่ากกตจะกาให้อะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องว่ากันเนื่องจากว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย มีการจำกัด
ใช่
พื้นที่ในการไปสังเกตการณ์นะครับ
ใช่
คุณทรงฤทธิ์ประเมินแรงกระเพื่อมภายในการเมืองของกัมพูชาอย่างไรคะเพราะว่าในช่วงเวลาหนึ่งดูเหมือนพรรคฝ่ายค้านก็คึกคักขึ้นมาเริ่มได้เห็นเสียงของคนรุ่นใหม่ที่พยายามจะออกมากดดันฮุนเซนและก็ดูเหมือนจะเกือบทำได้ด้วยนะคะตอนนี้ยังมีแรงกระเพื่อมแบบนั้นไหมคะ
เหลือน้อยแล้ว เหลือน้อยนะครับเพราะว่า คนรุ่นใหม่ที่ทุกวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกลืนไปกับกระแส นะครับแล้วก็
อืม
ฮุนเซนก็ใช้ประโยชน์จากครอบครัวของตัวเองเยอะนะฮะโดยเฉพาะลูกชายคนเล็ก นะครับ ลูกชายคนเล็กฮุนฮุนมณี นะครับฮุนมณีนี่เป็นประธานของเยาวชนแห่งชาติ นะครับแล้วก็เป็นสสของพรรคด้วย นะครับแล้วเขาก็จะรณรงค์เรื่องพวกนี้นะครับส่วนเรื่อง อะไรนะฮะสาย generation X generation อะไรเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะไปอยู่ในสายบันเทิง และสายบันเทิงส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในการปลุกปั้นของลูกสาวคนโตของฮุนเซนนะฮะก็คือฮุนมานาสื่อทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยพอเขาคุมได้หมดแล้วนะครับแรงกระเพื่อมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมันมีอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่มันไม่ทำให้เราเห็น นะครับเพราะสื่อเนี่ยมันถูกจำกัดหมดแล้วนะสมาคมนักข่าวในกัมพูชา เจ็ดแปด สมาคมเนี่ยตั้งขึ้นมาก็คือแสวงหาอะไรก็คุณเทพชัยก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
ก็ก็คือถ้าค้านฮุนเซนก็อยู่ไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นหรือถ้าข่าวสารอันไหนเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยกับฮุนเซนหรือครอบครัวหรือรัฐบาลของเขาเนี่ยก็จะถูกกำจัด นะครับคดีหมิ่นคดีละเมิดคดีอะไรเนี่ยนะฮะมันใช้การได้ดีนะฟ้องตอนเช้าตัดสินตอนบ่าย
อืมอืม อ่า ครับ
ติดคุกตอนเย็น ในวันเดียว
คือพูดง่ายว่าตอนนี้ฮุนเซนคุมทุกอย่างเด็ดขาดหมดก็จริงเรื่องในครอบครัวของฮุนเซนนี่น่าพูดน่าคุยมาโอกาสต่อไปคงจะหาทางที่จะคุยคุณทรงฤทธิ์เรื่องเนี่ยมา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 นิดมา
เด็ดขาด อ๋อฮะรวยฮะรวยมหาศาลมาก
มาเน็ตทั้งหลายนะครับ
มหาศาลมากฮะรวยเละเลยตอนนี้นะครับ